เป็น Hot Talk of the Town คุณศศิพิมล
ใช่แล้ว ค่ะในเรื่องของประเด็นกฎหมายบังคับใช้นะคะให้มีการใช้คาร์ซีทนะคะสำหรับเด็กที่มีอายุไม่เกินหกปีมีผลอย่างไรกับพี่น้องประชาชนเราจะไปติดตามกันค่ะ หลังจากที่มีประเด็นกรมการขนส่งทางบกนั้นประกาศบังคับใช้คาร์ซีทเป็นไปตามกฎหมายในวันที่ห้ากันยายนที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะทำให้ประชาชนที่มีความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองฝั่งนั่นก็คือมีฝั่งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งหากจะเท้าความกันแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมการบังคับใช้คาร์ซีทนั้นนะคะอยู่ในการกำกับดูแลแล้วก็บังคับใช้กฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อยู่แล้วนะคะโดยเนื้อหาเกี่ยวกับคาร์ซีทนั้นก็จะอยู่ในมาตราที่หนึ่ง สอง สามซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดให้ผู้โดยสารทุกคนบนรถจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาในขณะที่โดยสารรถยนต์แล้วก็สำหรับเด็กที่มีอายุไม่เกินหกปีก็จะกำหนดให้นั่งในที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กหรือว่ามีวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ
ฟังชัดๆนะฮะซึ่งก็ไม่ได้บังคับเด็ดขาดว่าจะต้องใช้เพียงที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือว่าคาร์ซีทเนี่ยที่พูดกันเนี่ยแหละครับติดปากในการป้องกันอันตรายนอกจากคาร์ซีทแล้วยังมีวิธีอื่นครับเช่นจัดหาที่นั่งสำหรับเด็กให้เด็กสามารถเนี่ยใช้เข็มเข็มขัดนิรภัยติดตั้งรถยนต์ได้อาจใช้วิธีการป้องกันอื่นๆซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนดเพื่อให้เด็กมีความปลอดภัยในการโดยสารเท่านั้นแหละครับแต่ในส่วนพี่น้องประชาชนแน่นอนครับมีเอฟเฟกต์แน่นอนว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพราะว่าคาร์ซีทเองอันนึงประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงหกพัน นั่นแหละครับราคาแพงพอสมควรก็กรมการขนส่งทางบกก็จะนำปัญหาและข้อห่วงใยเนี่ยหรือค่าใช้จ่ายเนี่ยเข้าร่วมหารือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปนะครับก็อย่างไรลองไปฟังเสียงของพี่น้องประชาชนดูครับ
สะดวกค่ะสะดวกมากค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่นั่งคาร์ซีทเนี่ยค่ะเขาก็จะปีนป่ายไปเรื่อยมันก็จะทำให้เกิดอันตรายถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุเนี้ยค่ะก็จะทำให้คาร์ซีทเนี่ย save ตัวน้องไปด้วยน้องจะได้ไม่กระเด็นออกจากนอกรถอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาพาลูกไปต่างจังหวัดหรือว่าพาขึ้นรถแบบนี้นะคะก็คือจะใช้คาร์ซีทตลอดตั้งแต่ลูกคนแรกจนลูกคนที่สองค่ะก็คือถ้าถ้าเกิดว่าบังคับใช้กฎหมายหรือว่าไม่บังคับเนี่ยไม่มีผลเลยค่ะเพราะว่าเราใช้คาร์ซีทตลอดเวลาอยู่แล้วก็ถ้าเกิดความเห็นส่วนตัวนะคะก็คิดว่าดีค่ะเพราะว่าจะทำให้ปลอดภัยต่อเด็กแล้วก็ปลอดภัยต่อต่อแม่ด้วยจะได้ไม่ต้องไปมาจับลูกตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยมันปกติธรรมชาติเนี่ยจะไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเป็นที่นั่งเฉพาะของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะนั่งอยู่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเด็กงอแงเนี่ยเราก็อาจจะหา
ครับนั่นก็คือเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับมีหลากหลายมุมด้วยกันเพื่อตรงกลางในการเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ